Moon, moon, baby, shine through and come and save me. I've been missing.
ไม่ใช่
ห่อดี อะไรอ่ะ น่าจะดี อะไรเนี่ย Seriously ฮะ ไม่เชื่อ แม่ เฮ้ย จริงเหรอเบบี
อือฮึ
จริงเหรอ
อือฮึ
ของปลอมปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับของแท้ครับ
ฮะ
เธอ เข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดีกว่า และเพราะเธอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 25 กันยายนนะคะ ก็เป็นวันเกิดของออยเอง วันนี้นะคะ ออยก็ดีใจมากที่แบบกลับมาอุบลก็ได้เจอเพื่อน แล้วก็ได้เจอ หลายๆคนไอก็มีความสุข แล้วก็มันมีอย่างหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของออยนะคะ เป็นสิ่งที่ รู้สึกว่าทำให้ชีวิตออยมีความสุขแล้วก็ happy มาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ได้ชวนเพื่อนมาทำอาหารที่บ้านมา cooking แล้วก็ วันนี้ก็ มาหาแฟนด้วย แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้กันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่ทำเนี่ยทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ยิ้มตามไปกับออยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อายุ 17 แล้ว 17 แล้วตอนนี้โห ล้อเล่น โอ้โห เสียงเพื่อนคือค้านมาก ล้อเล่นค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 26 ปีบริบูรณ์แล้ว ไม่ใช่เด็กแล้ว โตแล้วก็ หวังว่าชีวิตจะมีความสุขมากๆ แล้วก็ happy จริงๆอ่ะอยากถ่ายคลิปเยอะๆ แต่ว่า ก็มีสิ่งที่ต้องทำเนาะ ก็นั่นแหละ แต่ว่า ก็มีความสุขมากวันนี้ โคตรมีความสุขเลยที่ได้เจอเพื่อน ได้เจอแฟน ได้เจอครอบครัว ได้เจอพี่สาวด้วย ก็มีความสุขมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราทำอะไรกินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราทำอะไรกินบ้าง น่าอร่อยมาก แล้วก็เพื่อนก็มาด้วย ไปดูกันเลย มันล้นเหรอ พอแล้วเหรอ เหมือนแล้วใช่ไหม เหมือนหรือยัง อร่อยหรือยังโคตรอร่อยโอ้ my god อุ้ยกูไม่ได้เวอร์เลย
ฮัลโหล
วันนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะ มีเพื่อนมา cooking นี่นะคะเตรียมอาหาร
เยี่ยมเบาๆ
แล้วก็ใส่ อะไรต่อไป อันนี้ดูได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
เข้าใกล้เลยนะคะ ดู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 
พอยังอ่ะ
ถูกไหม ทำให้มันละเอียดก่อน
ฮัลโหล
ตอนนี้ก็คือไข่อ่ะ กำลังมัน เหมือนหน้าคนทำ
ย้ายฝั่ง
หุย เธอน่ากินมาก เธอมันน่ากินมากจริงๆ
ฮัลโหล
อืม ใช่อุ๊ยเนี่ยฉันลืมเห็นเนี่ยทุกคน
ก็ถามอยู่เมื่อกี้ว่าเอามาใส่อะไร
ใส่ลงไป
นึกว่าจะเอาไปใส่นี่
no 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 อุ้ย ตื่นเต้นนะเนี่ย ว้าว อุ้ย
ฮัลโหล
คือมันเลิศอ่ะ ลุงชิมสิลุงชิมพร้อมคุณเชียง
อ่ะพร้อมยังพร้อมชิมยัง
อ่ะ อืม
อุ้ย เกียอีกอ่ะ
พี่หญิงกล้วย ตะกล้องนะคะตะกล้อง ไม่ร้อนไม่ร้อน อันนี้จานแรก เชฟระดับมือ5 ดาวค่ะนี่ คนนี้คือเชฟ ต้องให้เขา ทอดเฟรนช์ฟรายด้วย ชิมแม่ชิม ฮัลโหล ตอนนี้ เจอสูตรด้วยสูตร Good boy ฮัลโหล อวยพรวันเกิดให้หน่อยสิโอ้ Good boy เดี๋ยวมีอาหารให้กินนะ จานนี้ดู มันเวอร์มากนี่เธอเป็นเชฟหรือเปล่าเนี่ยเธอทำได้ขนาดเนี้ย ดูนะคะนี่นะคนทำฮัลโหลดูทุกคนโอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ย อันนี้คือเป็นฝ่าย entertain เพื่อน <laughs> ฝ่าย entertain เพื่อน อาชิม
อันนี้นัวไหม นัวนัวขึ้นนัวกว่าตัวเมื่อกี้
อันไหนอร่อยสุดสามจานนี้พี่โน้ต
อันนั้นยังไม่ได้ชิม แต่ตัว นี้นัวกว่าตัวนี้
ฮัลโหล
ตัวนี้มันเข้มข้นกว่ามันเพราะเป็นเฉพาะซอสมา
ให้คะแนน3จานนี้อุ๊ยข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดพี่โน้ต
สามจานนี้พี่ให้อันนี้
อุ๊ย
อันนี้อร่อย
ใช้ให้ตรงกลาง
กลางอร่อย
ข้าวผัด ฮัลโหล อร่อยไหม
ก็ยัง ถ้าพี่กิน มันก็
หอมเนย
มันหอมเลย
หอมเนยเน้นหอมเนย อร่อย
ไม่มีเนยนะคะ ไม่มีเนย
จริงเหรอ
ฮัลโหล อุ้ยเขาไม่มีเนยด้วย ไม่มีทาง ไม่มีทางของที่ต้องใช้ ต้องแบบ expensive
ดูหน้าพี่สิเอาให้ไทย
ว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
เหมือนกัน
อะไรอ่ะพี่โน้ต
เป็นแบงก์กาโม อันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพี่อ้อยกับพี่นะ มันก็จะเบาๆหน่อยเป็น
ฮัลโหล
ของเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เอาดีๆพี่โน้ต
อย่าเขย่าเยอะอย่าเขย่า
เหมือนกล่องแบบมีกล่องเล็กๆข้างในอีกทีนึง
ฮัลโหล
อ่า อาจจะเป็น
พี่หญิงอะไรพี่หญิง
อาจจะเป็นเครื่องประดับอย่างนี้
คิดมาลุงลูกอมลูก โอ้ my god
ให้หมดเลย
เฮ้ย
ใส่เครื่องประดับบ้าน
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย
พี่ให้เพราะว่าหนูเป็นคนดีหนูเป็นเด็กดี
อุ้ย ฮัลโหล ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นอนอันนี้เจ้าคิดเลยอันนี้คน
พี่อ้อยขอบคุณนะคะ
ไปซุ่มซื้อคนเดียวด้วย
โอ้ทำไมน่ารักจัง
เมมเชื่อไหมพี่ไม่รู้เมมไปซื้อคนเดียว
อืมอ๋อเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่โน้ต
ใช่ ค่ะ
โอ้
เอาไว้ใส่ออกงาน
อ่ะเดี๋ยวใส่ให้น้องเดี๋ยวใส่ให้น้อง
เอาไว้ใส่ออกงาน
อันนี้มีใบรับประกัน
เอ้ยมึงไม่สนใจใบรับประกันเลยนะ
ไม่สนใจ
เอาไว้ใส่ออกงานบ้าง
อ่ะลองดูใส่นิ้วไหนใส่ได้
อุ้ยใส่ไม่ได้อะใส่ได้นิ้วเดียว ข้างนี้ได้ไหม
เจอพี่เพื่อนชอบทอง เลือกคนเดียวพี่ไม่รู้เรื่องเลย เพื่อนเป็นคนวางแผนคนเดียวเลยตอนนี้
อืมโอ้สวยนะ น่ารักใช่น่ารัก
โอ้ทำไมเยอะจังพี่โน้ต
ถามเจ้เจ้
พี่จะใส่หมดเนี่ย
เป็นคนเลือก เจ้เป็นคนเลือกคนเดียวเลย อยู่ที่นี่อยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ มาคนเดียว
21นะครับ
คนเดียว
คนเดียว หามาทุกอย่างคนเดียวเลยครับ
สุดยอด
อ่า
เก่ง
มันทำให้เราแบบโตขึ้นแล้วเนาะมันทำให้เราแบบ
เหมือนไหมวะเนี่ย
คือเราต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอ่ะ
จริงๆก็ชีวิตแบบบังคับ
เหมือนไหม
สวยไหม
เรา
เหมือนไหมพี่โน้ต
กลายเป็นคน
ที่ดีขึ้น
แข็งใจแข็งขึ้นนึกออกไหมเพราะว่าเราต้องแบบ
สวยมาก
เผชิญปัญหาหน้าตามปัญหานี้
สวยจริง
มันต้องมีทั้งดีและไม่ดีเข้ามาใน
เอาไปอ่านซะ
ทั้งทรมานทรมานแล้วก็ทั้งมีความสุขครับ
Thank you.
ใหญ่
เฮ้ย Thank you. รักรักนะ เดี๋ยวโควิด
มานั่งกันนี่ นั่งเข้าเฟรมกับน้องหน่อย
สวยมาก สุดไม่ต้องเฮา สวยมากค่ะทุกคน ดีใจมาก